สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้จะพามาดู ถังพักข้าวค่ะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นความกว้างที่ หนึ่งจุดสาม เมตรนะคะ แล้วก็ความยาว หนึ่งจุดเจ็ด สูง หกสิบ เซน ตัวนี้จะใช้มอเตอร์ในการทำงานนะคะ ก็มอเตอร์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ ใช้ไฟ สองร้อยสาม เฟส การทำงานนะคะ การทำงานของตัวนี้ก็คือจะใส่ข้าวลงไปข้างในถังนี้ นะคะ แต่ว่าตอนนี้ตันไม่มีข้าวตันจะสมมุติให้ดูเฉยๆว่าถ้าเกิดว่าเราเทข้าวลงไป แล้วข้าวไปโดนเซ็นเซอร์ตรงนี้เครื่องถึงจะทำงานนะคะ อ่า แต่ถ้าไม่มีข้าวเครื่องก็จะไม่ทำงาน ซึ่งถังตัวนี้สามารถใช้ พักข้าวมาจากรถเกี่ยวหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เทลงไปในนี้ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะทำงานโดยข้างหน้าก็จะมีปุ่มควบคุม control เปิดปิดอยู่นะคะ ก็พอใส่ข้าวเข้าไปเต็มแล้วตรงนี้นะคะ ข้าวก็จะไหลออกมาตรงนี้ ซึ่งลูกค้าจะเอามาใส่เป็นในกระสอบใส่เครื่องสีใส่เครื่องคัด หรือว่า เอาไปทำบรรจุอะไรต่างๆเลยก็ได้ ใช้งานได้สะดวกนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ